คลิปนี้ช่องรายการTHAJAMUจึงขออนุญาตเล่าถึงบทความในเรื่องของลักษณะของผู้ที่มีสายญาณสัมพันธ์กับพญานาคราชติดตัวมา และมีความเชื่อว่าตนเองเป็นลูกหลานของพญานาคราช หากท่านใดสงสัยว่าตนหรือคนข้างกายนั้นเป็นลูกหลานพญานาคราชมาก่อนหรือไม่ จงฟังบทนี้ให้จบและลองพิจารณาดูเถิด และอีกเรื่องที่สัมพันธ์กันก็คือ เมื่อพญานาคทั้งสี่ตระกูลมาเกิดเป็นมนุษย์นั้น จะมีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร ก่อนที่จะรับฟัง ขอให้ท่านผู้เจริญที่เข้ามาฟังนั้นเปิดใจ และขอได้โปรดเข้าใจว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น อันความเชื่อนั้นหากไม่เบียดเบียนกันก็อย่าได้เป็นเดือดเป็นร้อน หรือเป็นทุกข์เลย